ไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกมี 2 แบบเนาะก็คือแบบแย่งออกซิเจน ก็คือไปแทนที่ออกซิเจนนะครับเนาะแล้วก็แบบรบกวนการส่งออกซิเจนนะครับรบกวนไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปแลกเปลี่ยน นะครับเนาะมันก็จะมีก๊าซอะไรบ้างครับ CO นะครับคาร์บอนมอนอกไซด์นะฮะ เมื่อได้รับนะครับจะมีอาการมึนงงปวดศีรษะนะครับแสดงว่านี้มันไปแทนอะไรครับ ค่า CO2 มันเยอะเนาะตัว C เพราะเราดมเข้าไปอ่ะนะครับมันมีทั้ง CO2 แหละนะครับมันมีทั้ง C มีทั้งคาร์บอนมีทั้งออกซิเจนนะแต่ถ้าตัวนี้มันเข้าไปเยอะหน่อยนะครับมันจะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยนะครับผลิตเลือดที่ ไม่ทันนะครับแลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ทันนะครับมันก็เลยเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนนะครับเคยเห็นคนตายในรถไหมครับ เพราะว่าการเผาไหม้ของเครื่องยนต์มันสร้างตัวนี้นะครับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะออกเป็นก๊าซตัวนี้มา คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับพอมันดูดเข้ารถไปคนนอนอยู่ดมเข้าไป ตายไม่รู้ตัวนะครับเพราะมันไปแทนที่ออกซิเจนเยอะไปหน่อยนะครับ เนาะแล้วก็ตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับไฮโดรเจนซัลไฟด์อันนี้ คือกรดที่มันพอมันเกิดเป็นลักษณะเขาเรียกว่าสถานะก๊าซนะครับพอเราดมเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะไป กดการหายใจนะครับไปขัดขวางไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปได้เนี่ยขัดขวางนะครับพอเราดมออกซิเจนไม่ได้เป็นไงครับ ตายนะครับหายใจไม่ออก นะครับปริมาณออกซิเจนที่คนเราจะ อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ก็คือตามที่เขาบอกคือถ้าต่ำกว่า 19.5 นะครับอันนี้จะเริ่ม เขาเรียกว่าออกซิเจนต่ำแล้วจะเริ่มหายใจไม่ออกนะครับแต่ถ้าไปถึงที่ 10% นะครับ10นะครับนี่ก็คือหายใจไม่ได้แล้วนะครับเนาะนะ นี่เลยมันไปขัดขวางนะครับการแลกเปลี่ยนออกซิเจนของเรานะครับ ตัวไนโตรเจนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นก๊าซเฉื่อยนะครับมีอันตรายนะครับโดยการเจือจางตัวออกซิเจนนะครับหรือแทนที่นี่เลยนะครับก็ไปแย่งเหมือนกันนะครับเข้าไปแทนออกซิเจนตัวไนโตรเจนมีไหมครับในโรงพยาบาลเรา มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราเอาไปใช้ในกระบวนการทางการแพทย์ได้แต่ต้องปริมาณที่เหมาะสมนะครับเนาะนะฮะ เอาไปทำในกระบวนการไหนครับ มีใครตอบได้ไหมฮะออกซิเจน เอ้ยตัวไนโตรเจนขอไป เป็น ไนโตรเจนไนตรัสไนตรัสก็ได้ ดมยานะครับไนตรัสนะครับโอเคนะครับเนาะกระบวนก็ต้องปริมาณที่เหมาะสมแหละนะครับ แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้ก็เกิดการเผาไหม้เหมือนกันเหมือนคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเวลาเราดมมากก็หมดสตินะครับไปแทนที่ออกซิเจนนะครับ ต่อมานะครับพวกก๊าซที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะครับก็คือก๊าซประเภทกรดอะนินทรีย์นะครับพวกนี้นะครับก็กรดอะนินทรีย์นี้ก็เข้าสู่ร่างกายโดยการสูดดมเนาะเพราะมันเป็นก๊าซนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของมันก็จะมีอย่างตัว ก๊าซ ไฮโดรคลอริกนะครับเผาไหม้พลาสติกนะครับพวกเกิดจากการเผาไหม้พลาสติกพวกโพลิเมอร์นะครับพวกนี้ก็พอเผาปุ๊บก็เป็นก๊าซพิษเราก็ดม นะครับกลุ่มนี้หมดเลยนะครับ เผาไหม้เป็นพวกพลาสติกนะครับที่เผาไหม้แล้วเกิดสารพิษเนาะนะครับสาร PFA อะไรพวกนี้นะครับเนาะ อันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับคุณสมบัติมันก่อให้เกิดสารพิษนะครับเวลามันเผาไหม้นะครับความเป็นอันตรายก่อให้เกิดอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นพวก acid gas นะครับเนาะ acid gas ก็คือ ที่จะทำให้นะครับเราเนี่ยเกิดการ เขาเรียกว่าระคายเคืองอย่างรุนแรงนะครับเนาะอย่างแอมโมเนียนะครับถ้าเราสูดดมมากๆนะครับมันก็ก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับเนาะเผาไหม้ในกลุ่มที่มีไนตรัสเป็นองค์ประกอบนะครับถ้ามันไปเจอพวกไม้หินอะไรพวกนี้มันก็จะเกิดก๊าซพิษที่รุนแรงขึ้นมาอีกนะครับก๊าซคลอรีนนะครับก๊าซคลอรีนก็เหมือนกันนะครับ ก๊าซคลอรีนพวกนี้นะครับถ้าอยู่ในสถานะก๊าซนะครับมันจะมีอันตรายมากๆนะครับทำลายเยื่อปอดเลยนะครับแต่ในโรงพยาบาลเรามีไหมครับคิดว่ามีไหม คลอรีน อยู่ตรงไหนครับ เป็นรูปแบบของเหลวอยู่ตรงไหนครับคลอรีนเรา จริงมันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งอยู่นะครับแต่เขาก็เรียกคลอรีนเหลวนะครับ บ่ออะไร บ่อบำบัดนะครับอยู่ตรงบ่อบำบัดนะครับเราใช้ ในการบำบัดน้ำเสียก่อนที่เราจะปล่อยไปนะครับตัวนั้นถ้าอยู่ในของเหลวนะครับมันไม่ค่อยอันตรายเท่าที่เป็นอยู่ในสถานการณ์เนาะนะครับแต่มันก็มีความอันตรายของมันอยู่นะครับ รู้สึกว่าปีนี้ซ้อม โค้ชของเรานะครับโค้ชหนึ่งเราก็จะ เอาตัวคลอรีนนี่แหละนะครับเป็นเหตุจำลองนะครับใครที่มีโอกาสได้เข้าร่วมนะครับแน่นอนทีมแม่บ้านนะครับ ทีมรฟ.นะครับทีมช่างนะครับแล้วก็ ทีม ER นะครับจะได้เข้าร่วมนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมีการประชุมบีฟแล้วก็แจ้งถึงความเป็นอันตรายมันอีกที่หนึ่ง นะครับพวกนี้ก็มันจะมีบางกลุ่มนะครับที่ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์นะฮะ ฟังชื่อแล้วกลายพันธุ์นะครับในรูปอาจจะเล็กไปนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับกบ มี6ตา นะครับคนเรานะครับ อาจจะดูเหมือน นะครับไปเร่งให้เกิด ขนนะครับขึ้นเยอะที่ใบหน้าอะไรอย่างนี้นะครับมันเขาเรียกว่าการกลายพันธุ์นะครับเป็นมังคีไปเลยนะครับแล้วก็คือพวกกลุ่มไหนนะครับก็คือพวกเบนซินนะครับพวก เอทิลีนออกไซด์นะครับพวกนี้นะครับ ถ้ารับไปตั้งแต่คุณแม่แหละคนตั้งครรภ์นั่นแหละทำไมเขาถึงมีแบบห้ามคนตั้งครรภ์ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีนะครับเพราะว่าเราสูดดมสารบางตัวเข้าไปเนี่ยนะครับ ไปทำต่อเด็กในครรภ์นะครับทารกในครรภ์ได้รับอาจจะเกิดการกลายพันธุ์นะหรือว่าอาจจะออกมาเป็นพิการนะครับอันนั้นก็ เกิดขึ้นได้จากสารพวกนี้ นะครับมันไปทำปฏิกิริยาต่อยีนเนาะต่อการแบ่งตัวของเซลล์ต่างๆนะครับการสร้างภูมิต่างๆนะครับขณะตั้งครรภ์ นี่เลยครับผมพูดถึงไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับอย่างพวกก๊าซสลบอะไรพวกนี้นะครับไนตรัสออกไซด์ที่เราใช้กระบวนการทางการแพทย์เนาะถ้าสูดดมเข้าไป ในปริมาณที่มากๆหรือเกินค่าที่ทางการแพทย์เขากำหนดเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ เด็กในครรภ์ได้นะครับ อาจจะสลบตามคนไข้ก็มีนะฮะดมๆอยู่นะฮะยังไงก็ต้องผ่านวิชาชีพเนาะหมอให้อาจารย์วิสัญญีเขาคนกำหนดค่าอีกทีหนึ่งนะครับ นะนี่เลยนะครับเราพูดถึงอันตรายอีกตัวหนึ่งมาแล้วทีนี้เรามาดูว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันจะรับได้ไม่ได้เนี่ยคืออะไรนะครับแต่ละค่านะครับพวกนี้มันอยู่ใน SDS เหมือนกันนะครับค่า TLV ค่าอะไรต่างๆท่านนะเรามาดูแต่ละค่านะครับว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับค่า TLV นะครับเขาเอาคำนวณมาจากค่า LC อะไรพวกนั้นนั่นแหละนะครับมันก็ จริงๆมันลึกเนาะผมไม่พูดถึงสูตรดีกว่านะครับผมเองก็จำไม่ได้เพราะเรียนมานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่รู้ที่มาที่ไปนะครับ ค่า TLV นะครับก็คือค่าขีดจำกัดความเข้มข้นของสารเคมีในบรรยากาศนะครับเขาวัดจากบรรยากาศนะครับเนาะนะฮะที่เราตรวจกันนี่แหละที่ผมเอาช่างข้างนอกมาตรวจอากาศนะฮะก็คือตรวจค่าพวกนี้ด้วยนะครับก็คือค่าความเข้มข้นที่พนักงานคนหนึ่งเนี่ยที่คนทำงานคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่จะได้รับนะครับมันจะต้องไม่เกินค่ามาตรฐานตัวนี้ นะครับซึ่งสารเคมีแต่ละตัวมันก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่สูตรที่คำนวณออกมาว่ามันอยู่ระดับความเข้มข้นเท่าไหร่คนถึง จะอยู่ได้นะครับถึงจะรับได้นะครับถ้าใกล้จะเกินนี้แล้วนะต้องหยุดทำงานหรือต้องมีการ จัดตารางในการสัมผัสที่น้อยลงอะไรอย่างนี้ นะครับเป็นแนวทางในการควบคุมเนาะค่านี้นะครับ นะฮะนี่เลยที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับเขาก็จะดูค่า TLV ค่า TWA เนาะนะครับนะค่าเฉลี่ยระดับสารเคมีในบรรยากาศที่คนคนหนึ่งจะทำงานได้ปกติ นะครับเขาเทียบเขาทำทดลองนะครับคำนวณอยู่ที่8ชั่วโมงต่อวันนะฮะ ทำไมโรงงานที่มีสารเคมีเขาถึงกำหนดว่าไอ้คนนี้ห้ามอยู่เกินนะอะไรเนี่ยเพราะว่านี่ครับดูจากตารางเห็นไหมครับ การทำงานนะครับมันอาจจะได้รับเกินเป็นบางช่วงนะอาจจะต้องออกมาเบรกนะครับเนาะเรารับไปนานๆนะครับมันอาจจะต้องออกมาเบรกนะครับ ตั้งแต่ เขาก็จับทดลองตั้งแต่สตาร์ทเลย8โมงเช้าถึง5โมงเย็นมีพักเที่ยงนะครับ เขาก็จับวัดค่าในอากาศนั่นแหละนะครับถ้าช่วงไหนมีการผลิตที่ใช้เยอะหน่อยเขาอาจจะต้องทำแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมานะฮะ ต่อมานะครับ ค่า TLV นะครับ STEL นะครับ Short Term นะครับ Short Term Exposure Limit ก็คือค่า TLV ที่มีขีดจำกัดในการรับสัมผัสสั้นๆนะครับสั้นๆคืออะไรนะครับสั้นก็คือ สัมผัสได้นิดเดียว แสดงว่าความเข้มข้นมันมีนะครับมันมีสูงนะครับเนาะแสดงว่าสารเคมีที่เราทำอยู่นะครับค่า TLV มันอาจจะสูง นะครับอาจจะทำได้แค่ ไม่กี่ชั่วโมงหรือแค่15นาที นะครับเดี๋ยวมันจะมีตารางบอกอยู่ว่าแต่ละตัวทำงานกับมันได้ กี่นาทีนะครับพวกนี้นะครับมันจะเกิดการระคายเคืองอย่างฉับพลันนะครับพวกนี้ชอบเกิดอยู่ในกลุ่มที่ทำอันตรายฉับพลันนะครับทำลายเนื้อเยื่อนะครับอากาศทำให้อากาศเป็นพิษนะครับเนาะถ้าเรามีอาการง่วงซึมนะครับกับก๊าซนั้นนะอาจจะต้องออกมาทำงานไม่ได้นะฮะก็ดูค่านี้นะครับเนาะเราก็วัดไปเรื่อยๆแหละนะครับมันก็จะมีเครื่องวัดของที่เป็นวัดแบบโมบายเนาะนะครับเขาจะตั้งไว้ในพื้นที่ทำงานตลอดนะถ้ามันเกินค่ามันก็จะวัด จำแนกแยกสารเคมีที่วัดในเครื่องนั้นนะฮะถ้าเครื่องมันดังอะลามเราจะต้องออกมานะครับ ค่า TLV C นะครับก็คือค่าเพดานสูงสุดนั่นเองนะครับค่าเพดานสูงสุดคืออะไรครับเป็นค่าที่ความเข้มข้นของสารเคมีนั้นในบรรยากาศนะครับเริ่มมีความเข้มข้นที่เกินค่า TLV ตัวแรกไปนะครับเนาะเกินเขาเรียกว่าค่าที่ยังพอรับได้ที่เรายังมีโอกาสที่จะออกจากพื้นที่นะครับเนาะถ้ามัน เกินค่านี้ที่มันแตะปุ๊บเนี่ยนะครับแสดงว่า เราต้องรีบออกมาแล้ว นะครับ ไคลิ่งนะครับ ค่านี้นะครับ เนาะถ้าเกินปุ๊บก็ต้องออกนะครับ ไอ้ค่าพวกนี้เอาไว้ไปแคลเครื่องเอาไว้ไปเทียบกับเครื่องที่ตรวจวัดของสารเคมีนั้นๆนะครับซึ่งค่าพวกนี้ก็จะบอกอยู่ในคู่มืออยู่นะครับ ใน SDS นะครับ นี่เลยที่ผมบอกทีนี้กฎหมายเขาก็เลยออก ตารางมาเพื่อให้ง่ายต่อคนทำงานนะครับต่อให้ง่ายเรามอนิเตอร์ได้ทั้งวันสมมุติเราทำงานกับ อะคริโลไนตรัสนะครับอะคริโลไนตรัสนะครับซึ่ง หรือตัวอะซิโตนก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับมันมีความเข้มข้นเท่านี้นะครับเขาก็จะกำหนดระยะเวลาในการสัมผัสอาจจะสัมผัสได้แค่ สมมุติว่าถ้าวัดเป็นความเข้มข้นนะครับ 8 ชั่วโมงก็ต้องไม่เกิน 1,000 ppm 1,000 ppm ก็คืออะไรจะบอกว่า 1,000 ppm ก็คือเครื่องที่เราตั้งวัดอะซิโตนอยู่นะครับถ้าสมมุติว่ามันเกินถึงค่า TLVC นะครับมันจะ alarm แล้วจะเตือนให้เราออกจากพื้นที่นะหรือหยุดการทำงานแล้ว ทำการโฟลบรรยากาศหรือปรับบรรยากาศหรือการป้องกันทางเดินนะครับของสารเคมีนั้นจนลดลงอยู่ในค่าที่ TLV หรือค่าที่ร่างกายรับได้เราถึงจะให้ทำงานต่อได้ นะครับในตารางพวกนี้เขาก็ออกมานะครับ ให้กับเรานะครับเป็นประกาศแนบท้ายกฎหมายนะครับเรื่องของการจัดการสารเคมีนะ ตัวต่อมาตัวค่านี้นะครับ IDLH นะครับ IDLH นะครับเป็นค่า ความเข้มข้นสารเคมีในบรรยากาศนะครับที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับก็คือเอาไว้ดูว่า ค่านี้เอาไว้ดูว่าในการเลือกใช้อุปกรณ์ป้องกัน นะครับพวกนี้ของมันจะบอกนะครับว่าความเข้มข้นที่เท่านี้นะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะต้องทำยังไง นะครับเป็นค่าความเข้มข้นสูงที่พนักงานยังสามารถหนีได้ นะครับเนาะหรือสามารถเผชิญได้ไม่เกิน30 นาทีนะครับอยู่ที่ค่านี้สามารถเราจะดูค่านี้ได้จากไหนก็คือเครื่องวัดนั่นเองนะครับเครื่องก็จะวัดให้นะครับ เนาะใช้เพื่อประกอบการพิจารณาเลือกอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจ นะครับเนาะเดี๋ยวจะมีในส่วนของเครื่องทางเดินหายใจของพี่ปานะครับเล่าให้ฟังนะครับ